อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้า เก้าโมงสิบห้า ของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับก็เปิด SET Zoom in เช้าๆมาเจอกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับอเมริกายุโรปนะครับในคืนก่อนหน้าแล้วก็เช้าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียเป็นยังไงบ้างมีประเด็นข่าวสารอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็เดี๋ยวมา ทยอยเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น มาดูกันที่ตลาดหุ้นกันก่อนย้อนกลับไปสักหน่อยนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วนะครับอเมริกาเนี่ย ยังเห็นสัญญาณการขยับลงบ้างในบางดัชนีนะครับยกตัวอย่างเช่นดาวโจนส์ยังติดลบอยู่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ตลาดผันผวนมากนะครับเริ่มมีสัญญาณการปรับตัวย่อลงมาในหุ้นที่ขึ้นเยอะๆนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับยังติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้น เทคโนโลยีใน NASDAQ เนี่ยก็เริ่มฟื้นได้บ้างนะครับขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงมีคำถามอยู่เรื่อยๆแหละครับว่าหุ้นเทคของอเมริกาที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยมันแพงเกินไปหรือยังนะครับเพียงแต่ว่าการปรับฐานของหุ้นกลุ่มนี้อาจจะยังไม่ถึงขนาดว่ารุนแรงมากยังถือว่าพอจะเข้าใจได้ยอมรับได้เพราะว่ามันขึ้นมาเยอะจริงนะครับแล้วก็พอร่วงลงไปเนี่ยมันก็มีแรงฟื้นกลับมาบ้างเป็นระยะระยะนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของยุโรปนะครับเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยลงกันหมดเลย เยอรมันลงไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อังกฤษลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสลงไป ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ข้ามมาดูทางฝั่งของเอเชียเช้าวันนี้ครับแต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างเราจะเริ่มเห็น สัญญาณการแผ่วค่อนข้างต่อเนื่องของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจริงๆก็มีการทยอยประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาซึ่งตัวเลขส่วนใหญ่ที่ออกมาหลังๆเนี่ย จะมาในเชิงที่ไม่ค่อยดีซะเป็นส่วนใหญ่ ก็มีเศรษฐกิจที่โตช้าลงนะครับเงินเฟ้อที่ยังคงเร่งตัวขึ้น แล้วก็มีประเด็นเรื่องของสงครามการค้าที่กระทบกับเศรษฐกิจกระทบกับภาคการผลิตอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นวันนี้มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเรื่องความขัดแย้งกับจีนนะฮะที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังส่วนตลาดหุ้นเขาเนี่ยญี่ปุ่นติดลบมาประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับลงไปสองร้อยห้าสิบจุดช่วงนี้นะครับดัชนีนิกเกอิสองสองห้าก็ลงมาทดสอบแถวๆ ห้าหมื่น จุดมีหลุดไปบ้างแล้วก็พยายามจะกลับมายืนให้เหนือ ห้าหมื่น จุดนะครับอ่ะก็ยังตามกันอยู่ว่าญี่ปุ่นจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่วันนี้ขึ้นมาช่วงที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะนะครับ เซี่ยงไฮ้นะครับเช้าวันนี้ก็ติดลบครับลงไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งก็ลงไปพอๆกันลงไปเกือบๆครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับฮั่งเส็งวันนี้ก็ลงไปสักหนึ่งร้อยสิบห้าจุด ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะครับ ตลาดที่ยังพอบวกได้นะครับก็คือตลาดหุ้นเกาหลีใต้ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตลาดที่แข็งแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่า หุ้นของเขาเนี่ยนะฮะคือผมไปดูไส้ในมาจริงๆอาจจะมีความคล้ายกับบ้านเราอยู่บ้าง ไม่ไม่ได้บอกว่าเขาเหมือนตลาดบ้านเรานะครับแต่ลักษณะโครงสร้างนะในช่วงที่ผ่านมาจะมีหุ้นอยู่ไม่กี่ตัวแหละครับที่ ขึ้นแรงๆแล้วก็ดันให้ตลาดเนี่ยเดินหน้าบวกนะครับดูจากดัชนีเนี่ยดูเหมือนว่าจะบวกกันเยอะใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะฮะ อย่างเช่นวันนี้หุ้นที่บวกขึ้นมาสักประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไปดูหุ้นไซส์กลางๆไซส์เล็กๆเนี่ยจะบวกขึ้นมาแค่ประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นวันนี้ที่บวกก็ยังคงเป็นหุ้นใหญ่ๆอย่าง ซัมซุง นะครับที่ มีข่าวดีเรื่องการประกาศการลงทุนเพิ่มเติมนะครับหุ้นก็ยังพอบวกได้ เกาหลีใต้ครับคอสปีวันนี้บวก หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ สี่พันแปดสิบสี่ จุดแล้วขณะที่แถวบ้านเรานะครับวันนี้หลายตลาดก็เป็นไปได้ด้วยดีอินโดขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์บวก หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยซึ่งเคยถูกจัดอยู่ในกลุ่มทิปนะครับไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับ หลังๆบ้านเราจะไม่ค่อยเข้าพวกกับอีกสองตลาดสักเท่าไหร่สองตลาดน่าจะมีความเคลื่อนไหวคล้ายๆกันนะครับขึ้นก็ขึ้นด้วยกันลงก็ลงด้วยกันบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยไปตามเพื่อนสักเท่าไหร่ละนะครับเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ หุ้นไทยจะเป็นยังไงเพราะว่าทั้งอินโดทั้งฟิลิปปินส์เช้าวันนี้บวกได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับส่วนเวียดนามนะครับก็เหมือนจะฟื้นกลับมาได้ดีฮะ เช้าวันนี้ วี เอ็น สามสิบ นะครับดัชนี วี เอ็น สามสิบ ก็บวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ปีนี้ผลตอบแทน ดีมากทีเดียวนะครับ แต่แต่นะครับไส้ในเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับหลายตลาด ที่เกิดขึ้นคือบวกอยู่จริงๆไม่กี่ตัวแต่บวกเยอะมากนะครับอย่างหุ้นในฝั่งของวินกรุ๊ปเนี่ยที่เป็น ตัวชูโรงหลักของตลาดเวียดนามปีนี้ขึ้นมาหลักแบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางตัวเนี่ย สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเขาเป็นเครือบริษัทของวินกรุ๊ปเนี่ยหุ้นขึ้นเยอะมากแล้วก็ดันให้ดัชนีเนี่ยบวกขึ้นมาได้เยอะ แต่กลับกันนะครับหลายตัวไม่บวกนะครับตัวที่คนไทยอาจจะลงทุนกันอยู่เนี่ยไม่บวกบางตัวติดลบซะด้วยซ้ำ ก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับคือตลาดไหนก็ตามแต่ที่บวกเยอะๆต้องไปดูด้วยว่า ดัชนีขึ้นเยอะจริงนะครับแต่มันตลาดมันเป็นยังไงจะเป็นการบวกแบบกระจายตัว across the board หรือว่าขึ้นกันเยอะๆหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆบวกอยู่ไม่กี่ตัวแต่ดันให้ดัชนีเนี่ยมัน มันลากขึ้นมาแบบไกลๆนะครับบ้านเรานี่ก็เป็นตัวอย่างอเมริกานี่ก็ชัดเจนนะครับขึ้นจริงก็ไม่กี่ตัวแล้วครับแต่ก็ดันให้ดัชนีเนี่ยบวกขึ้นมาได้ทำ all time high ทำ new high นะครับส่วนบ้านเราครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยแผ่วแล้วก็แผ่วหนักเลยร่วงไปสิบแปดจุดนะครับไปปิด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า จุดแล้วนะครับ ที่ขึ้นมานะครับ กลายเป็นว่าหายไปหมดแล้วนะครับรอบที่ผ่านมาไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กว่าแถวๆนั้นนะครับ ถ้านับจากจุดดังกล่าวเนี่ยลงมา หกสิบ กว่าจุดแล้วนะครับ จากจุดสูงสุดของรอบปัจจุบันนะครับ หุ้นไทยก็ยังค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะฮะ ลุ้นยังยากอยู่ ทีนี้เดี๋ยวไปดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นข่าวอะไรนะครับ ดูทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาก็ยัง ตามกันเรื่องเดิมๆนะฮะ เรื่องของโอกาสลดดอกเบี้ยที่ตอนนี้ตลาดคาดหวังน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เคยมองแบบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเดือนธันวาเนี่ยเฟดลดดอกเบี้ยแน่ล่าสุดนะครับ ลงมาเรื่อยๆเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เผลอๆนะครับ เข้าสู่ต้นเดือนธันวาจริงเนี่ยความเชื่อมั่นเรื่องการลดดอกเบี้ยอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับหุ้นเขาวันนี้บวกขึ้นมาหลังจากที่สองบริษัทใหญ่คือ ซัมซุง กับ ฮุนไดนะครับ ประกาศเรื่องของ การลงทุนในประเทศเพิ่มเติมหลังจากที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาแล้วก็เกาหลีใต้นะครับคุยเรื่อง ดีลการค้าจบลงนะครับ เรื่องคุณทรัมป์เนี่ยศาลจะตัดสินยังไงว่ากันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้หลายประเทศเขาคุยกันในเชิงรายละเอียดว่าตัวเลขภาษี ที่คุยกันกลมๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละประเทศได้เนี่ยรายละเอียดจะต้องเป็นยังไงซึ่งทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยเขาคุยคืบหน้าไปกว่าเราเยอะนะครับทีมไทยแลนด์ก็ยังคุยกันอยู่แต่ก็อย่างที่ทุกท่านทราบ ยังไม่สามารถสรุปกันได้ในเชิงรายละเอียดและตอนนี้เราก็มีประเด็นเรื่องของกัมพูชาเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็สร้างความกังวลว่าเอ๊ะอเมริกาจะยังอยากคุยกับเราหรือเปล่าหรือว่าจะใช้เรื่องนี้เป็นตัว ลดทอน ดีลที่จะให้เราหรือเปล่านะครับก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องตามกันอยู่นะครับเห็นว่าทีมไทยแลนด์ก็พยายามเดินหน้าจะคุยกันนะฮะ ส่วนทางฝั่งของญี่ปุ่น วันนี้ก็มีเรื่องวุ่นวายแล้วเขาก็พาดหัวข่าวกันนะครับว่า หุ้นญี่ปุ่นหลายกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเกี่ยวข้องกับการ ช้อปปิ้งนะครับ ของคนจีน ปรับตัวร่วงลงเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของทางการจีนนะครับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาออกประกาศเตือนฮะเตือนคนจีนว่า ให้ระมัดระวังการเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงสุดสัปดาห์เพราะว่าทางฝั่งทางการของญี่ปุ่นนำโดยตัวนายกคนใหม่ของเขาเลยเนี่ยนะครับ ดันไปพูดนะครับว่าไปแตะประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดของจีนนะครับก็คือ เรื่องของไต้หวันนั่นเองนะครับมีการพูดว่าจะยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับกับไต้หวันแล้วก็บอกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยจีนจะมีการใช้ปฏิบัติการทางการทหารกับทางฝั่งไต้หวันเนี่ยก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับเพราะอาจจะต้องใช้วิธีการเอาตัวรอดและป้องกันตนเองก็พูดง่ายๆคือถ้าสมมติว่าจีนโจมตีไต้หวันจริงเนี่ยญี่ปุ่นดูเหมือนว่านะครับจะประกาศว่าจะสนับสนุนทางฝั่งไต้หวันมากกว่าจีนก็ไม่พอใจเลยฮะแบบนี้เขาก็เลยประกาศว่า คนจีนนะครับที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยให้ระมัดระวังซึ่งปีนี้นะฮะญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่นับจนถึงช่วงสักต้นปีถึงเดือนกันยาตุลาที่ผ่านมาเนี่ย นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะครับเข้าประเทศไปสักประมาณ สามสิบสอง ล้านคนนะครับเป็นคนจีนไป เจ็ดล้านห้าแสนคน พูดง่ายๆก็คือเกือบหนึ่งในสี่ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เข้าไปญี่ปุ่นเนี่ยคือคนจีนนะฮะ พอเขาออกมาเตือนแบบนี้หุ้นสายการบินร่วงนะครับหุ้นพวกโรงแรมร่วงแม้กระทั่งพวกชิเซโดก็คือผลิตภัณฑ์ความงามเสริมสวยเนี่ยนะฮะยังร่วงเลยเพราะว่าลูกค้าหลักที่สุดของเขาก็คือคนจีนวันนี้หุ้นญี่ปุ่นก็ปั่นป่วนพอสมควรอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของชาวจีนเนี่ยวันนี้โดนกระทบกันเยอะอย่างชิเซโดวันนี้ช่วงเช้าหุ้นร่วงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ประกาศว่าคนจีน ให้ระมัดระวังในการเดินทางมาญี่ปุ่นเนี่ยหุ้นตกเลย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมดูจนถึงก่อนเข้ารายการเนี่ยนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่มาอัปเดตกันแล้วกันยังคงมีเรื่องวุ่นวายเรื่องให้ต้องติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ติดตามผ่านรายการของเราเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันทุกเช้า ส่วนช่วง สิบโมงเดี๋ยวมีรายการ SET Navigator นะครับวันนี้ก็เตรียมเนื้อหาหลายเรื่อง เอามาอัปเดตให้ได้ติดตามกันเช่นกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเจรจาการค้านะครับหลายประเทศก็คุยกันในเชิงรายละเอียดกับทางฝั่งของสหรัฐนะครับว่าภาษีเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนคุณทรัมป์เองก็ยังต้องลุ้นเรื่องของศาลตัดสินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เอามุมมองของนักวิชาการว่า ห้า เรื่อง ห้า ฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เกี่ยวกับประเด็นเรื่องการค้าโลกนะครับการเงินโลกนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างเผื่อจะเป็นธีมการลงทุนนะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องฮะช่วงนี้ กำลังซื้อของคนรุ่นใหม่นะครับอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของธุรกิจได้มีธีมการลงทุนไหนที่จะได้ประโยชน์จากพลังซื้อของคนรุ่นใหม่บ้างนะครับก็มาติดตามกันคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขามีแนวทางในการใช้จ่ายยังไงบ้างเดี๋ยวอัปเดตให้นะฮะ Thai Market Insight คุยกับนักวิเคราะห์เช่นเคยนะครับประเมินสถานการณ์ตลาดหุ้นไทย Winning Playbook ก็อัปเดตปัจจัยที่ต้องจับตามองตลอดทั้งสัปดาห์นี้แล้วก็วันนี้มี Hot Issue นะครับที่จะอัปเดตเรื่องของ GDP ไตรมาสที่สามวันนี้ ซี เอ็น บี ซี เขาก็พาดหัวเหมือนกันว่า ตลาดเอเชียเขาก็จับตาตัวเลข GDP ของบ้านเราซึ่งคาดกันว่าไตรมาสสามน่าจะออกมาไม่ดีเดี๋ยวก็รอตามตัวเลขกันดูนะฮะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันหน่อยกลับมาพบกับผมและทีมงานกันอีกครั้งกับรายการ Set Navigator เดี๋ยวกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับช่วงตลาดหุ้นไทยเปิดประมาณ สิบโมงครับ